โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมก็ในวันนี้นะครับเรามาแนะนำมือถือนั่นเองครับผมซึ่งนี่บอกเลยว่าในในวิดีโอนี้นะครับก็ให้มาถึงสี่รุ่นกันเลยทีเดียวนั่นเองนะผมในงบราคาไม่เกิน หมื่น บาทนั่นเองนะผมโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะผมนะไป let's go
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคครับเราเริ่มกับรุ่นแรกกันเลยดีกว่านะผมนะรุ่นนี้นะผมจะเป็น Honor เอ็กซ์ เก้า ซี นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเนาะความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค เลยนะครับแล้วก็ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED แล้วนะผมแล้วก็ refresh rate หน้าจอรุ่นนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ตัวนี้ขอบเขตสีอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านสี ส่วนความสว่างหน้าจอรุ่นนี้ก็ให้มาถึง สี่พัน nits กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัว โอ เอส เนาะตัวนี้จะเป็น Android สี่ ครอบด้วย Magic โอ เอส แปด แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ แล้วก็รุ่นนี้เนาะ Storage เครื่องเนี่ย สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก แรมนี่มีแรมแปด กิกเท่านั้นนะผม แล้วก็ สิบสอง กิกด้วยเออโทษ <laughs> ขออภัยด้วยนะผมโอเคแล้วก็รุ่นนี้นะครับไม่สามารถใส่ เอ ส ดี card ได้แล้วนะผมแล้วก็ตัวกล้องเนี่ย main หลักให้มาถึงหนึ่งร้อยแปด ล้านกันเลยทีเดียวนะผม ultra wide ห้า ล้านนะครับรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง ส่วนเลนส์หลักเนี่ยหนึ่งร้อยแปด ล้านเนี่ย เอฟ สองที่ หนึ่งจุดแปด นะครับส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยสิบหก ล้านนะครับ เอฟ สองที่ สองจุดห้า แล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate รุ่นนี้นะครับเป็นลำโพงคู่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็รูแจ็คเนี่ยไม่มีมาให้นะสำหรับรุ่นนี้บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง มี เอ็น เอฟ ซี ให้ด้วยนะแบตเตอรี่นี่จัดเต็มมากเลยครับอยู่ที่ หกพันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไปที่ หกสิบหก วัตต์นั่นเองครับผมแล้วก็ในเรื่องราคานะฮะรุ่นนี้เนาะแรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจเนาะก็สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคครับรุ่นที่สองเนี่ยตัวนี้จะเป็น Poco เอ็กซ์ เจ็ด นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนาะขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดก็ให้ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เค กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อัตราส่วนเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบต่อเก้า เนาะแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยจะเป็น Corning Gorilla Glass Victus ทู นั่นเองนะครับแล้วก็ความละเอียดเออแล้วก็ตัวชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED แล้วนะผมแล้วก็ตัวเฉดสีนี่ให้หนึ่ง หกสิบแปด ล้านสีเลยทีเดียวนะผม refresh rate หน้าจอเนี่ยให้หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนาะความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สามพัน nits แล้วก็ตัวนี้รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคแล้วก็เรื่องระบบ Android นะผมตัวนี้จะเป็น Android สี่ ครอบด้วย HyperOS เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ Ultra นั่นเองนะผมแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม ซี สอง รุ่นนี้เนาะ Storage เครื่องเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบ กิก ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเองนะครับเป็นชนิด ROM แบบ ยู เอส เอส สองจุด จุดสอง แรมนี่เป็นแรมแปดกิกกับสิบสองกิกเนาะแล้วก็ตัว เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้แล้วนะผมแล้วก็ในเรื่องกล้องเนาะตัว main หลักเนี่ยห้าสิบล้านเลยนะครับรูรับแสงดี เอฟ หนึ่งจุดห้า เลยนะแล้วก็รองรับกันสั่น โอ เอส ด้วยนะผมส่วน Ultra Wide เนี่ยแปดล้านรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง แล้วก็ macro lens อยู่ที่สองล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสี่ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ ส่วนกล้องหน้านะฮะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง นั่นเองเนาะส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยมาได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เท่านั้นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นลำโพงคู่แล้วนะผมแล้วก็รูแจ็คเนี่ยไม่มีมาให้นะรุ่นนี้บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ แล้วก็ตัวพอร์ตชาร์จเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไปที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรมสิบสองกิก Storage ห้าร้อยสิบสองกิกอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็รุ่นที่สามเนี่ยตัวนี้จะเป็น Samsung Galaxy เอ สองหก นั่นเองนะผมรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอเนี่ยที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี Plus เนาะอัตราส่วนรุ่นนี้จะเป็น สิบเก้าจุดห้าต่อเก้า เลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยจะเป็น Corning Gorilla Glass Victus Plus เลยนะส่วนชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น Super AMOLED เรียบร้อยแล้วนะผม Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ตัวนี้เนาะระบบ Android เนี่ยให้ไปถึงเป็น Android สิบห้า เลยนะผมกับ One ยู ไอ เจ็ด เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali จี หกแปด เอ็ม พี ห้า ส่วนรุ่นนี้เนาะสามารถใส่ เอส ดี card ได้ด้วยนะฮะส่วน storage เครื่องเนี่ยตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองเนาะแรมเนี่ยมีแรมสี่กิก หกกิก แล้วก็แปดกิกส่วนในเรื่องกล้องหลังนะครับ main หลักอยู่อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะผมแล้วก็ตัว Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง นั่นเองเนาะมุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็รุ่นนี้นะครับมีเลนส์ macro มาให้ด้วยนะผมความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสี่ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ แล้วก็ตัวกล้องหน้านะผมอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง นั่นเองเนาะแล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แล้วก็รุ่นนี้นะครับไม่มีรูแจ็ค สามจุดห้า มิลแล้วนะผมบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม ส่วนตัวแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไปที่ ยี่สิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะครับตัวแรมแปดกิก Storage สองร้อยห้าสิบหกกิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะแล้วก็ในรุ่นสุดท้ายในวันนี้นะผมตัวนี้จะเป็น Oppo เอ ห้า Pro นั่นเองนะผมรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น เอช ดี Plus นั่นเองนะผมส่วนอัตราส่วนหน้าจอเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า แล้วก็รุ่นนี้นะครับครอบด้วยกระจกเป็น Corning Gorilla Glass เจ็ด ไอ นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี Refresh Rate หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับส่วนความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน nits แล้วก็รุ่นนี้นะครับสามารถทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด และ หกสิบเก้า เลยนะครับผมแล้วก็ตัว Android เนี่ยจะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย ColorOS เวอร์ชันสิบห้า นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะผมสถาปัตยกรรมอยู่ที่ หก นาโนเมตรนั่นเองนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ส่วนการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง รุ่นนี้นะครับสามารถใส่ เอส ดี card ได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็ storage เครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนตัวชนิด ROM เนี่ยจะเป็น ยู เอส เอส สองจุดสอง แรมเนี่ยมีแรมหกกิก แปดกิก สิบสองกิกนะครับ แล้วก็ในเรื่องกล้องหลังเนี่ย main หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสง ดี เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัว Depth Sensor สอง ล้านนะครับผมรูรับแสง ดี เอฟ สองจุดสี่ ส่วนงานวิดีโอนะครับผมตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบ หกสิบ frame rate นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัวกล้องหน้านะครับผมอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลรูรับแสง ดี เอฟ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นลำโพงคู่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็สิ่งที่น่าเสียดายนั่นก็คือรูแจ็ค สามจุดห้า มิลนั่นเองนะผมได้ตัดออกไปแล้วนะครับ แล้วก็บลูทูธเนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มี เอ็น เอฟ ซี ไม่ด้วยนะ พอร์ตชาร์จเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แน่นอนตามปกติเลยนะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไปที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะผมรองรับเป็น พี ดี ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดจากศูนย์เนี่ยจนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า นาทีนั่นเองนะผม เออที่เขาเคลมไว้อะเนาะ โอเคเรามาดูเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ แรม แปด กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผม ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจรุ่นนี้ก็สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะผม โอเคครับ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้ละกันนะผมนะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรยังไง หรือว่าอยากให้ผมปรึกษาอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม